คลิปที่สองเลยนะคะ เมื่อกี้มีคนโทรมา ก็เลย เอ๊ะมีคนโทรมาพอดีเลย ก็เลยเล่นต่อเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรอะใครอะใคร เฮ้ย เอาว่ะ ฮัลโหล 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 สวัสดี ใครอะอ้าวไม่ใช่ใครหรอกอ๋อที่ปรับแสงวันนี้มืดเกิน อันนี้ก็มืด เนี่ยสว่างสว่างจ้าเลยอุ้ยไม่เห็นคอม แสงรถอีก น่าจะเห็นนะ นี่มันสลิมนี่อะแล้วแต่ ตรีกับบอกตรีปาปุงโปะปาปุงโปะปาปุงโปะ One two Scooby Doo Doo, where are you? Scooby Doo Doo, where are you? Scooby Doo Doo, Scooby Doo, where are you? For my lost I'm sorry. But in the Scooby Doo, get running about you. Scooby Doo Doo. Scooby Snacks, Scooby Doo, where are you? Scooby Snacks, where are you? For you right now? Scooby Doo Doo, where are you? Scooby Doo, Mystery. Scooby Doo Doo. Na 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 na, Scooby Doo, Scooby Scooby Doo, where are you? Scooby Doo Doo. Scooby Doo, where are you? Where's Snacks? Scooby Snacks, you win. อ้าวค้าง Three three mo three mo ติ๊กต๊อกต๊อกติ๊กโมต๊อกต๊อกติ๊กติ๊กโอทูติ๊กโอดอก three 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 o three o โมติ๊กต๊อกติ๊กติ๊ก three โม three โม three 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 โมติ๊กโมติ๊กต๊อกต๊อกติ๊กโมติ๊กต๊อกติ๊กติ๊กติ๊กโม three โม three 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 โมติ๊กติ๊กต๊อกต๊อกติ๊กโมติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กโม
พี่ลี
three โม three three นี่มันสลิมนี่
เปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวไอ้เปิดประตูให้พี่หน่อย
เออ น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องให้มาสอนลืมซูมเลยอะได้นะ ซูม ซูมออกอีก แล้วแต่ผมนะ ซูมใกล้หรือซูมออก อ่ะ ให้เห็นชัดๆเลย อ่ะฮะ โอเค ได้เวลาเพลงยังไม่ถึงซูเปอร์ไซเยอร์เอ้ยซูเปอร์ไซย่าเพลงบลัคบลัค
ถ้าป้าเขียวลงมาเรียกหน่อยเร็ว
ครับ ทุยเดเดทุยเดทุยตะไปเกี่ยว อี ทุยทุยทุยบะทุยก็โอทุยทุย ทุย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 โม ทุยทุย ทุยทุยโม ทุยดามโทุยดามโทุยดาม อ้าวอ้าวอ้าวอี ทุยตะบะกะบะกะ ทุยตะบ ทุยตะบะกะบะกะทุยทุยทุย มา โอ้ย ดูทุย คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ทุยจะไปกับไปกันก็ ติดทุยทุย ต่อไปเพลงซูเปอร์ไซย่า อยากเห็นผมเล่นเพลงซูเปอร์ไซย่าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะเล่นในคลิปหน้าฮะเพลงซูเปอร์ไซย่าของจริงนะอันนี้ของใน Roblox นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแช็คกี้ เวอร์ชัน 2.5 นะฮะผมจะเล่นเพลงบาสนะฮะ แต่เล่น Roblox ไปก่อนของ Roblox แต่มันยังไม่มี 2.0 เอ้ย 2.5 ซึ่งมันมีอยู่ ทุยทุยโม
ของหญิงอ่ะผู้ใด
ไอ้ตกยาก
เขาบ่เว้ากันเอามากยายก็เราบ่กินน้ำมันมึงคนสั่งเขาบอกนะมึง
ทุยเดี๋ยวจะไปก็ ทุยทุยจะไปกัน อุ้ย โชคร้ายไฟเดลไม่ได้มากดอ่ะ ขยับไปอีกทีอู้ ทุยโม ทุยโม ทุย ไม่ต้องเปิดเข้าเปิดออกเลยนะย่า มา คี เฮ้ รายการเงินเข้า ใครอ่ะ เดี๋ยว คือใครอ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน เราไหนๆเราก็อัดคลิปอยู่ เร็วเร็วเฮ้ยค้าง ค้างเฉยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่โฟในโหมด hard นะฮะ นี่โอ้ย โอ้ทุยโอ้ทุยจะกินแล้วจ้า โอเคทุยจะกินแล้ว โอ้ ทุยติกทุยติกโอ้ทุยเดี๋ยวเราทุยเดี๋ยวเราทุย โอ้ทุยโอ้ทุยจะติดกันกันกันอันนี้ไม่ได้ฝั่งผมนะฮะไอ ฝั่งที่คุณเห็นอยู่ อันนี้ฝั่งผมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ฝั่งผมโอเคนะจำเอาไว้ อันนี้ฝั่งผม One you walk away, two I walk on your face. เดี๋ยวแปลให้นะฮะหนึ่งได้เดินออกไปดีๆสองฉันเดินบนหน้านาย โอเค ลูกพี่แช็กกี้เรานี่ โอ้โห ลูกพี่แช็กกี้ของเรานี่มันโหดจริง ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้กันเลยกดไม่ค่อยได้ ตุยจมูกโอ้ทุยตัวไฟได้ก็โอ้ทุยทุยทุย ตุยตุย โอ้ทุย โอเค โอ้ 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 no สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณนะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เดี๋ยว12แล้วเหรอ โอเค น่าจะ ยังไม่ถึงชั่วโมง น่าจะเพิ่ง12เดี๋ยวผมรีวิวของดีกว่า รีวิวของก่อนระดับแรก โอเค รอแป๊บนึงเดี๋ยว โอเค ได้เวลาแนะนำนะฮะตัวนี้ผมไปซื้อมา คือมันต้องกดในปุ่มตรงนี้เห็นปะ กดแล้วมันจะมีเวลาออกมา ดูถูกด้านหรือเปล่า อ่ะประมาณ 5.31 นาฬิกาของผมมันเกิน 10 นาทีนะคะ ก็ <laughs> ผมใส่ให้ตัวเนี่ยตัวเสือตัวนี้ เพื่อเป็นการเก็บเอาไว้ เป็น เอาไว้ดูเวลาแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบาย